ขอเจริญพรกับญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่าน ที่มีจิตศรัทธาร่วมกันทำบุญสร้างพระศาสนา กับ ทางวัดลัฎฐิวนาราม ซึ่งได้ดำเนินการสร้างถนน ทำกำแพง เพื่อให้พระศาสนาเจริญมั่นคงสืบต่อไปในอนาคต ขอบุญบารมีทั้งหลายจงเป็นที่ปกปักรักษาเป็นที่พึ่งแก่ญาติโยมทุกท่านทุกคน ขอญาติโยมทุกคนจงเจริญในหน้าที่การงาน คิดสิ่งหนึ่งประการใด ที่เป็นไปในทางที่ชอบประกอบไปในทางธรรมแล้วไซร้ขอความคิดความดำริทั้งปวง จงสำเร็จโดยทุกประการ ขอให้ญาติโยมทุกท่านทุกคน จงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวรรณะสุขะพละ และปฏิภาณธนสารความสุขตลอดไปสิ้นกาลนานเทอญขอเจริญพร